สวัสดีครับแฟนๆวสุพล วันนี้เราพามาชม ชุดตกแต่ง Presto ใน Yaris จะหล่อจะคมแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาซูมเข้าไปดูใกล้ๆเลยนะครับ ชุดนี้เป็นชุดตกแต่งนะครับ Presto ชุดตกแต่งแท้นะครับจาก Toyota ถ้าใครอยากได้ชุดนี้นะครับ จัดเลยนะครับ บอกเลยว่าเด็ดครับ บอกเลยว่าสวย เป็นการดีไซน์นะครับ กันชนด้านหน้าครับให้ยื่นออกมานะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ แล้วก็มีแถบสีดำนะครับ พร้อมกับสติกเกอร์สีแดงนะครับ แปะอยู่ตรงแถบด้านข้าง ถ้ามองภาพรวมแล้วนะครับ ชุด Presto นะครับ ชุด Presto สวยมากครับ สวยมาก เข้านะครับกับตัวรถได้ดีเลย จะมองมุมซ้ายนะครับ หรือมุมขวา มองมุมไหนก็สวย สเกิร์ตด้านข้างครับ สวยลงตัวมากครับ งานเนียบเลยนะครับ บอกว่าอาบอกเลยว่างานแท้นะครับ สวยๆนะครับ ด้านข้างก็สีขาวพร้อมกับแถบสีดำพร้อมกับสติกเกอร์ Presto สีแดง ในส่วนของมุมท้ายนะครับ ใส่สเกิร์ตเข้าไปแล้ว ยิ่งดูหล่อนะครับยิ่งดูสวย สเกิร์ตหลังครับ สีขาวตัดสีดำพร้อมกับสติกเกอร์สีแดง ครับ Presto พร้อมกับ ปลายท่อเสียคู่นะครับเป็นป้ายหลอกนะอ่าเป็นท่อหลอกไม่ใช่ป้ายหลอก เป็นท่อหลอกครับ แต่ก็ ดูสวยดีนะครับ ดูสวยดีดูดูลงตัวเลยแหละนะฮะ เดี๋ยวซูมเข้าไปดูใกล้ๆ ครับ สติกเกอร์ Presto นะครับสีแดง ครับแล้วก็ช่องรังผึ้งด้านท้าย อ่ามันจะครอบนะครับมันจะครอบกันชนท้ายเลยนะ ส่วนถ้อยเสียนะครับ ถ้อยเสียก็อยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับอยู่ด้านล่างเหมือนเดิม ดูมุมขวานะครับ ก็สวยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ชุด Presto นะครับ สอบถามราคากันเข้ามาได้นะครับ สอบถามราคากันเข้ามาได้ แต่ถ้าใครนะครับ ซื้อ รถยาริส อ่ะกับผมเดี๋ยวผม จัดให้เลยนะครับเดี๋ยวผมแถมให้เลยนะครับไม่ต้องซื้อเพิ่มเดี๋ยวผมแถมให้เลย มานะครับ ใครจะเป็นลูกค้ารายแรก ที่ได้ชุดตกแต่ง Presto นะครับที่ติดมาจากโรงงานนะครับที่แต่งมาจากโรงงาน อ่าไม่ใช่แต่งมาจากโรงงานนะครับคือติด อ่าที่ศูนย์เรานะครับ แต่สั่งแต่สั่งนะครับมาจากโรงงานนะครับ เพื่อมาติดตั้งที่ศูนย์ อืม ยังหล่อเลยยังหล่อยังสวยเลยนะครับ เข้ากันได้ดีนะครับดูมุมด้านข้าง อ่านะฮะเห็นไหมสเกิร์ต สเกิร์ตออกแบบเนี่ยช่างลงตัวเลยนะครับเข้ากันเลยสเกิร์ตด้านหน้ามันอ่าเหมือนจะมีเขี้ยวนะครับ มันจะมีเขี้ยวตรงนี้ครับ อ่าตรงนี้ตรงนี้ครับ ตรงนี้นิดนึงนะครับ ทำให้รถดูสวยขึ้น ดูหล่อขึ้นนะครับ ในส่วนคลิปนี้นะครับ ผมจะไปพูดระบบนะครับ เพราะว่าเราพูดมาในคลิปอื่นนะครับมาหมดแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะโชว์ ชุดสเกิร์ตนะครับของ Presto นะครับ เท่านั้น ในส่วนภายในก็เหมือนเดิมครับ ภายในนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมอีกนิดนึงแล้วกันเนาะภายใน ครับเผื่อบางคนอยากจะดูภายในไปด้วย นะครับ แผงประตูครับบัวหนังสังเคราะห์ แผงควบคุมสวิตช์เปียโนแบ็กสีดำเงามือจับเมทัลลิกลำโพงแล้วก็ที่วางแก้ว ครับเบาะก็เป็นเบาะหนังครับปรับเมนวลครับปรับได้หกทิศทาง พร้อมกับตะเข็บด้าย สีเทา เบาะนะครับออกแบบใหม่ออกแบบให้อบกระชับ ตรงด้านข้างเบาะนะครับ ทำให้นั่งสบายนะครับแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ส่วนเครื่องเล่นก็ครับ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ ใช้งานง่ายครับหน้าจอขนาด แปด นิ้ว แอร์อัตโนมัติ พวงมาลัยหุ้มหนังครับ หัวเกียร์หุ้มหนัง เบรกมือยังเป็นแมนนวลอยู่นะครับ ฐานเกียร์ Piano Black ครับ แล้วก็แถบ ด้านข้างเป็นสีเมทัลลิกครับรมดำ ในรุ่น Smart นะครับให้ปุ่ม Push Start มานะครับเรียบร้อยนะครับกุญแจ Keyless แล้วก็ปุ่มเปิดปิด วี เอส ซี ที อาร์ ซี แล้วก็ระบบ Stop Start นะครับอัตโนมัติ Airbag เจ็ดจุดเจ็ด ตำแหน่งนะครับ ส่วนในรุ่นนี้ครับเติมลมยางเท่าไหร่นะครับลมยาง ถ้าเป็นขอบ สิบห้า นิ้วครับ สามสิบหก ทั้ง สี่ ล้อเลยนะ นะครับถ้า สิบสี่ นิ้วถ้า สิบสี่ นิ้ว สามสิบสาม กับ สามสิบ อ่าก็ให้ดูขนาดยางขนาดล้อแม็กแล้วกันนะครับ ก็ สามสิบหก นะครับ อ่าทั้ง สี่ ล้อเลยนะครับ โอเคในส่วน ด้านหลังครับ ออกแบบให้ดูคล้ายหนังครับเป็นแบบ hard นะครับ แผงควบคุมสวิตช์ Piano Black มือจับเบรกแล้วก็ที่วางแก้วลำโพงนะครับ เบาะก็เป็นเบาะหนัง พร้อมตะเข็บด้าย สีเทา เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ ส่วนด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะมีครับ ช่องชาร์จ สองจุดหนึ่ง แอมป์ครับเป็น Type C ครับด้านหลังสองจุดอันนี้ใส่มาทุกเกรดรุ่นนะครับ ส่วนเสาอากาศก็นะครับใส่มาทุกเกรดรุ่นเลยครับใส่มาทุกเกรดรุ่นเป็นแบบคลิปฉลาม อ่ะนะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับถ้าเกิดชอบ นะครับ สนใจแอดไลน์นะครับ เข้ามาคุยกันได้เดี๋ยวผมจะ ทิ้งไลน์นะครับไว้ใต้นะครับคอมเมนต์นี้นะครับ เผื่อใครอยากจะได้นะครับหรือ อยากจะซื้อชุด Presto นะครับชุดแรกนะครับของ Yaris ของ New Yaris สองพันยี่สิบสาม แล้วกันนะครับ มาใครซื้อคันแรกนะครับเดี๋ยวผม แถมให้เลยนะครับ แถมให้เลย อ่ะนะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจนะครับกับทางช่องวสุพลของเราด้วยแล้วกันนะครับ เพียงแค่ครับกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมลงเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับไว้เป็นรุ่นไหน ขอบคุณครับสวัสดีครับ